สวดมนต์สวยชาติหน้า แต่ถ้าอยากทำตาสวยๆมาที่นี่นะคะ
วันนี้ก็ครบรอบสิบวันแล้วเนอะที่พี่เกดทำตามาแล้วก็วันนี้มาตัดใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจมากที่แบบว่ามีแผลสวย
สอบถามเลยค่ะว่าทำไมถึงตัดสินใจที่ที่ที่ทำตาคะ
เพราะว่าเป็นคนหนังตาตกแล้วก็มีคนทักหลายคนว่าทำไมตาปือเหมือนคนง่วงนอนตลอดเวลา
อืมจากในรูป
แล้วก็เหมือนคนแก่อะค่ะ ก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่มั่นใจ
อืม feedback จากครอบครัวคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไงบ้าง
คนรอบข้างก็คือตอนนี้ที่ได้ทำไปก็มีคนบอกว่าสวยขึ้นตาหวานขึ้น แล้วก็แบบดูดี แล้วก็มีลูกค้าที่แบบพอเจอปุ๊บเขาก็บอกอยากจะไปยก หนังตาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบตาตกอะไรเงี้ย
อืม
พี่ก็แนะนำที่มาที่ W Plus นี่
อ่า
ไม่ยากค่ะ ตรงนี้ที่รู้สึกตอนนี้ก็คือแบบออกมาได้สวยค่ะ แล้วก็ งงกับตอนที่ว่าไหมหลุดมาเอง คือแบบว่าเราบอกพอสอบถามมาทางคลินิกคลินิกบอกว่าเป็นเทคนิคของคุณหมอ ที่ว่าทำให้แบบว่าไหมหลุดมาเองโดยง่ายโดยไม่ต้องตัดไหม ถ้าตัดไหมแล้วจะ ไม่สวย แต่ถ้าไหมหลุดเองนี่จะสวยกว่าแผลที่โดนตัดจ้ะ หนึ่งถึงสองวันก็คือมีเจ็บบ้างปวดบ้าง แต่ก็คือกินยาตามที่คุณหมอแนะนำค่ะ ปกติค่ะ ขายของทุกวันไม่ได้หยุดเลยค่ะ